เป็นไงบ้างกับเรื่องราวที่เพื่อนเราออกมาให้ตัวเราฟังตอเราสิดธ่ามันรู้กาะเป็ก็รู้สึกเสียใจแล้วก็จุกพอสมควรค่ะใช่แต่ว่าก็ไม่ได้อยากจะพูดอะไรแล้วเพราะว่ามันก็กระทบความรู้สึกทางตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้างเราใช่รู้สึกว่ามันมันไม่ได้มีอะไรดีเสมอใช่ ก็เลยคิดว่าแบบไม่ไม่ค่อยอยากจะพู้ถือว่มีแล้วแล้วก็เออวันนี้เขาจะมาเไม่เคยพื่นเนม้มีมาให้กับบรัใการไม่แน่ใจไม่แน่ใจเขาจะมาจะที่จะว่ามันเป็นการสนสัทีุ่ภาพมีป่าหป็ารที่มีคนคนหนป่าเขาเลยพูดออกมาอย่างนั้นอันนี้ที่ไม่รู้อินเนอร์เขาเลยแต่ว่า คือกียไม่ได้เป็นคนเริ่มพูดเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าที่รู้สึกว่าเรารักกันมากพอที่จะเคลียร์กันหลังบ้านได้แล้วมันเป็นเรื่องที่เล็กมากๆที่แค่รู้สึกว่าบางทีอ่ะเรามาพูดก่างเนี้ยเราไม่รู้ว่าอินเนอร์อีกฝ่ายหนึ่งเป็นยังไงคุยกันผ่านสื่อมันมันมีคนอื่นๆที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของจิตใจเรารู้สึกว่าวิ่ยเรื่องเรามันไม่ได้แบบใหญ่มากถึงขั้นที่จะต้องมาแบบคุยกันผ่านเรื่องนี้อะไรย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องรายละเอียด แบบที่มันละเอียดอ่อนมากมากที่รู้สึกว่าเราคุยกันเองได้ใช่เพราะว่าเรื่องใหญ่กว่านี้เราก็เคยทะเลาะกันมาแล้วคือเราเราคุยกันเองได้อย่างเงี้ยก็เลยไม่เคยคิดที่จะพูดเรื่องนี้ในตอนนั้นที่เขาสะพานเราได้ต้องผูกเกลียวไหมหรือว่าอะไรกเป็นว่างนนั้แต่กลายเป็นว่ามันมีเคลียร์ก่ยงอะไรบ้างจริงจริงๆวันเนี้ยก็เกรงใจหนังเขาใช่เพราะว่า หนูรู้สึกว่าวันนี้มันเป็นวันที่แบบหนูควรจะต้องดีใจมากๆกับความกับอีกหนึ่งขั้นบันไดที่หนูได้ปีนขึ้นไปอะไรเงี้ยหนูทํางานมาตั้งแต่ต้นปีปีวันนี้ก็รู้สึกว่าเออทุกคนควรจะต้องมายินดีกับหนังเรื่องใหม่ของหนูหนูไม่ได้หนูก็รู้สึกเกรงใจทาง GDS เหมือนกันที่ทุกคนควรจะต้องโฟกัสในเรื่องของหนังแต่กลายเป็นว่าคนดันมาโฟกัสในเรื่องที่ที่ไม่ได้อยากจะพูดแบบหมือนว่าตั้งแต่แรกด้วยซ้ำอะไรเงี้ยหรือถ้าติวคนแบบ ติดตามเรื่องนี้มาจะรู้ว่ากี่ไม่ใช่คนแรกที่พูดเรื่องนี้มานาเดียนาเดียนามาเล่นเพลงปังๆใช่ใช่เด็วก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับดีว่าราวีทิพย์ันมาคมนี้ก็คือตั้งแต่วันนี้แหละนะคะก็สามารถดูกันได้เลยในโรงภาพยนตร์ค่ะไปรูปไปรูปมาถ่ายมาข้างหลังนิดนึงก็ได้ได้ตอนได้มิติดโอเคไปด้วยนะคะแม่เตรียมตัวครับชุดผันเต็ม